ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ FC เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับวันนี้ เรามาดูนะครับวิธีการปรับตั้งวาล์วเวฟ100ปี 2005 นะครับเพื่อนๆใช้มาร์คไหนตั้งวาล์วนะครับดูจังหวะวาล์วดูตำแหน่งวาล์วอย่างไรนะครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้นะครับเรามาตั้งวาล์วไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆครับผมเพื่อนๆครับอันดับแรกเราก็ใช้นะครับเพื่อนๆนะครับเราจะเปิดฝาเพื่อที่จะหมุนเพลาข้อเหวี่ยงในรุ่นเก่าๆจะมีรูให้หมุนเพลาข้อเหวี่ยงอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีในส่วนของจุดดูตำแหน่ง mark นะครับโดย แนะนำให้ใช้เงินเหรียญ5นะครับแนะนำให้ใช้เงินเหรียญ5นะครับหมุน นะครับเพื่อนๆเหรียญ5หรือเหรียญ10ก็ได้นะครับเอาคีมจับแล้วก็หมุนนะครับเพื่อนๆ ก็คือไม่แนะนำให้ ใช้ไขควงนะครับเพราะว่าไขควงเนี่ยลักษณะไขควงปลายไขควงเล็กนิดเดียวนะครับความกว้างไม่ถึงนะครับเวลาบิดเขาจะหัวรูดนะครับเพื่อนๆดังนั้นแนะนำให้ใช้เป็นเงินเหรียญหมุนจะดีกว่านะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะครับก็เป็นบล็อก นะครับสำหรับหมุนเพลาข้อเหวี่ยงก็เป็นเบอร์14นะครับในรถตระกูล Honda Dream Wave นะครับเพื่อนๆ Dream Wave 100นะครับก็จะเป็นเบอร์14นะครับเพื่อนๆนะครับก็เตรียมไว้แล้วนะครับเวลาหมุนเครื่องให้หมุนเครื่องนะครับในทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะครับเพื่อนๆ นะครับอย่านะครับการตั้งวาล์วไม่ว่ารถ รุ่นไหนยี่ห้อไหนค่ายไหนก็ตามนะครับห้ามหมุนย้อนศรนะครับเพื่อนๆนะครับการที่เราหมุนย้อนศรในกรณีรถที่ มีกลไกยกเบา นะครับหรือว่าตัวรถกำลังอัดไอเสียนะครับหมุนย้อนศรนะครับ กลไกยกเบาจะยกไอเสียค้างนะครับเพื่อนๆทำให้เรา ตั้งวาล์วคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงนะครับเพื่อนๆและก็ในรถหลายๆรุ่นหากเราไปหมุนย้อนศรเขาจะไปติด one way start นะครับ one way start ที่อยู่กับ ชุดคลัตช์นะครับเพื่อนๆจะเกิดการล็อกแล้วก็หมุนไม่ไปนะครับเพื่อนๆ นะครับหมุนไม่ไปบางครั้งบางทีบางคนก็บอกว่าเอาประแจมาหมุน น็อตยึดแคมในรถหลายๆรุ่นนะครับเพื่อนๆอย่าไปทำนะครับเพื่อนๆอย่าไปทำนะครับถ้าเราหมุนย้อนศรนะครับด้วยแรงอัดของเครื่องเวลาเราไปหมุนหัวน็อตนะครับ อาจจะเป็นหัวน็อตเบอร์12เบอร์17ที่ยึดแคมในรถหลายๆรุ่นนะครับการที่เราไปหมุนนะครับเท่ากับเราไปเพิ่มแรงบิดให้กับน็อตนะครับน็อตอาจจะร้าวในแล้วก็ขาดในได้นะครับเพื่อนๆนะครับอันนั้นอันตรายอย่าไปทำนะครับ ยังไม่มีตำราไหนให้หมุนเครื่องย้อนศรในการประกอบตัวเครื่องนะครับเพื่อนๆนะครับเขาให้หมุนทิศทางนะครับเขาให้หมุน นะครับ เขาให้หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับเพื่อนๆอย่าไปหมุนตามเข็มนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าเราไปหมุนตามเข็มปั๊บกลไกยกเบา กลไกยกวาล์วไอเสียจะยกนะครับเพื่อนๆรถบางรุ่นอาจจะไปติดวันเวคลัตช์นะครับเพื่อนๆนะครับอันนั้นอย่าไปทำไม่แนะนำให้ทำนะครับ เราต้องหมุนไปตามทิศทางที่เครื่องยนต์ทำงานก็คือหมุน ทวนเข็มนาฬิกาเท่านั้นนะครับเพื่อนๆถ้าเราอยู่ฝั่งด้านซ้ายของตัวรถก็คือหมุนทวนเข็มนั่นแหละนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับอันดับแรกเรามาดูในส่วนของ ตำแหน่งวาล์วนะครับเวลาเราตั้งวาล์วนะครับเราจะต้องดูตำแหน่งวาล์ว ID นะครับ ID ก็คือตัวด้านบนนะครับวาล์ว ID กดลงปั๊บ นะครับพอวาล์ว ID กดลงวาล์ว ID เริ่มยกตัวขึ้นนะครับตามจังหวะการหมุนของเรานะครับเริ่มยกตัวขึ้นเราก็มาดู mark นะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับผมจะหมุนให้ดูคร่าวๆแบบนี้ก่อนนะครับเห็นไหม อันนี้ยกตัวขึ้นแล้วนะครับ นะครับผมก็จะหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมก็จะหมุนไปนะครับ อันนี้หมุนให้ดูก่อนนะครับเพื่อนๆก็หมุนไปอย่างนี้แหละนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูตำแหน่ง ID นะครับ ดูนะครับอันนี้ก็คือวาล์ว ID นะครับเพื่อนๆนะครับดูตำแหน่งนะครับ กล้องก็ใกล้เกินไปนะครับอันนี้ก็คือวาล์ว ID เริ่มกดลงไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับพอ ID ยก ID ยกปั๊บนะครับเรามาดูที่ mark เลยนะครับ mark อยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับเพื่อนๆมาดูรูบนนี่แหละนะครับนี่นะครับ เราก็จะหมุนไปนะครับหา mark T นะครับ ใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆค่อยๆไปช้าๆนะครับ นี่นะครับ F นี่ก็คือ mark ที่เขาจ่ายน้ำมันหรือว่าจ่ายไฟนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นรถหัวฉีดก็คือ mark ฉีดน้ำมันนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นรถไม่มีหัวฉีดก็คือ mark จ่ายไฟนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ mark F ไม่ใช่นะครับ mark F ไม่ใช่นะครับ mark F จะมาก่อนศูนย์ตายบนประมาณ 5-10 องศานะครับก็คือจุดระเบิดก่อนนิดนึงนะครับ เราจะเอา mark T นะครับเพื่อนๆ mark F ผ่านไป mark T ครับ ถ้ากรณี mark T เลยไปอย่างนี้ไม่ต้องหมุนย้อนนะครับเอาแค่นี้เลยตั้งได้เลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องตรงเป๊ะนะครับ เพราะว่า ด้วยน้ำหนักของตับเป็ดหรือว่าเพลาข้อเหวี่ยงนะครับเพลาข้อเหวี่ยงจะหนักอยู่ด้านเดียวดังนั้นเพลาข้อเหวี่ยงก็จะดึงลงไปนิดนึงเพราะว่ารถไม่ได้มีการถ่วงเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ก็เลยไม่ balance สักเท่าไหร่ถ้าเลยไปนิดนึงนะครับตั้งได้เลยนะครับไม่ต้องหมุนย้อนกลับถ้า เพื่อนๆไปหมุนย้อนกลับปั๊บกลไกยกวาล์วไอเสียยกทันที เราจะตั้งค่าไอเสียไม่ได้มาตรฐานนะครับเพื่อนๆ นะครับ ครับเพื่อนๆในกรณีที่เราทำการตั้งวาล์วเราจึงจำเป็นจะต้องมีชุด feeler gauge นะครับถึงจะตั้งได้ค่ามาตรฐานนะครับ ในตระกูล Honda รุ่นเก่าๆทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆในตระกูลรุ่นเก่าๆทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นดรีม100เวฟ100เวฟ125นะครับเพื่อนๆจะตั้งวาล์วอยู่ที่ค่าตัวนี้เลย นะครับก็คือ 0.05 มิลลิเมตรนะครับเพื่อนๆนะครับ 0.05 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับเพื่อนๆเราก็จะตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับเขาให้ค่าบวกลบมาที่ 0.03 นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆผมก็ feeler gauge ไปสอดระหว่างนะครับ เห็นไหมข้างล่างนะครับเพื่อนๆนี่นะครับสอดเข้าไปแล้วนะครับ นี่ไง feeler gauge นะครับสอดเข้าไประหว่าง กระเดื่องวาล์วกับ ก้านวาล์วนะครับเพื่อนๆก็เอาลื่นๆนิดนึงนะครับไม่ต้องฝืดมากนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้หลุดแล้วนะครับเมื่อกี้สอดได้แล้วนะฮะเมื่อกี้นี่ แล้วตอนนี้กล้องบังนะครับกล้องบังผมเลยมองไม่เห็นผมดูผ่านกล้องนะครับเพื่อนๆมันก็เลยเป็นมุมหลอกตาสักนิดนึง นะครับ ก็นะครับถือว่าปกตินะครับในส่วนของวาล์ว ID นะครับเมื่อกี้สอดได้ไม่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่ฝืดเกินไปเนี่ยนะครับสอดได้อยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ย นะครับสอดได้นะครับ นี่นะครับสอดให้ดูเลยนะครับชัดๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับ สอดได้นะครับเรา ถ้าสอดได้นะครับ ถ้าเราสอดได้แล้วไม่ฝืดมากนะครับก็ถือว่าผ่านไม่หลวมจนเกินไปก็ถือว่าผ่านนะครับเพื่อนๆถ้าเราสอด เข้าไปแล้วนะครับสอด feeler gauge เข้าไปแล้วเรายังสามารถขยับได้อันนี้ก็คือ ไม่ผ่านนะครับ ถ้าเราสอด feeler gauge เข้าไปแล้วนะครับถ้าเราสอด feeler gauge เข้าไปแล้วเรามาขยับกระเดื่องวาล์วแล้วมีระยะฟรีก็คือไม่ผ่านต้องปรับเข้าไปให้ชิดกว่าเดิมนะครับ โดยการคลายน็อตเบอร์ 9 ออกมาแล้วก็หมุนแกนกลางเข้าไปแล้วก็ทำการล็อกน็อตเบอร์ 9 นะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆหลังจากนั้นเราก็ใช้ประแจเบอร์ 9 นะครับสำหรับรถ Honda ใช้ประแจเบอร์ 9 ถ้าเขาไปเปลี่ยนน็อตมาก็จะเป็น เบอร์ 8 ของ Yamaha นะครับเพื่อนๆนะครับลักษณะการตั้งก็เหมือนกันก็ นะครับให้คลายนะครับ ให้คลายเบอร์ 8 ออกนะครับแล้วก็หมุนแกนกลาง คลายออกหรือขยับเข้า นะครับเอาตามค่าที่เราเอา feeler gauge ไปสอดนะครับระหว่าง ก้านวาล์วกับกระเดื่องกดวาล์วนะครับเพื่อนๆโอ้จะสอดยากนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ เพราะว่ารถ Honda นี่พื้นที่คับแคบมากเลยนะครับเพื่อนๆมือเดียวด้วย อันนี้ก็สามารถสอดได้นะครับเพื่อนๆสามารถสอดได้นะครับอ่ะเดี๋ยว ขออนุญาต เปิดไฟแฟลชแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆหลังจากเราเช็ค ID เสร็จสับเรียบร้อยทีนี้เราก็จะมาทำการเช็คไอเสียนะครับก็เหมือนกันครับค่าเท่ากันครับ ID ไอเสียนะครับเพื่อนๆนะครับ ถอดได้ไหม นะครับไอเสียค่อนข้างจะฟิตนะครับเพื่อนๆฟิตนิดนึงนะครับเพื่อนๆฟิตนิดนึงนะครับก็ถือว่าอยู่ในค่าปกติอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับมันอาจจะเป็น มุมที่หลอกมือเราด้วยแหละนะครับเพราะว่าอยู่ด้านล่างเราไม่ถนัดนะครับ ค่อนข้างจะ ฟิตฝืดๆนิดนึงนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะต้องทำการคลายวาล์วออกนิดนึงนะครับ สำหรับการปรับตั้งไอเสียค่อนข้างฟิตนิดนึงนะครับ นะครับนี่ก็เป็นแนวทางในการปรับตั้งวาล์ว ครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นนะครับแนวทางในการปรับตั้งวาล์วนะครับเพื่อนๆสำหรับ Honda Wave 100 Dream 100นะครับเพื่อนๆนะครับ Wave 100X นะครับ Wave 100 ปี 2005 รวมไปถึง Wave 125X Wave 125 คาบู SR นะครับเพื่อนๆ นะครับก็ ตั้งวาล์วระยะห่างวาล์ว ตั้งเท่ากันเลยนะครับเพื่อนๆทั้ง ID ไอเสียตั้งอยู่ที่ 0.05 มิลลิเมตรนะครับค่าบวกลบ 0.03 นะครับสำหรับค่าย Honda นะครับเพื่อนๆเอานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับที่อยากทำการปรับตั้งวาล์วเองนะครับเพื่อนๆ ก็ทำตามคลิปที่บอกไปได้เลยนะครับเพื่อนๆคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ FC ครับสวัสดีครับ